สวัสดีค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะเราพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาเดิน เที่ยวงาน เกษตรเทคโนโลยีครั้งที่สิบนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้เราพาเข้ามา อยู่โซนทิศตะวันตกนะคะโซน บี นะคะเพื่อนก็จะเป็นกลุ่มจัดนิทรรศการจัดนิทรรศการต่างๆนะคะอันนี้ให้ดูบรรยากาศรถจะเข้ามาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนฝั่งนี้นะคะ รถเข้ามาก็จะไปจอดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศกันนะคะ ไปชมเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี เรากำลังจะพาเดินเข้าไปข้างในนะคะเพื่อน ไปชมบรรยากาศ ร้านข้างในนะคะ ฝั่งนี้อยู่โซนทิศตะวันตกนะคะรถมาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนดู รถเป็นยาวยืดเลยนะคะฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็เย็นแล้วนะคะประมาณ เกือบเกือบจะหกโมงแล้วนะคะเพื่อนก็คนก็กำลังมาแน่นเลย โซนนี้นะคะ ก็จะเป็น ด้านเทคโนโลยีนะคะก็จะมีกลุ่มนวดก็จะมี หลายอย่างนะคะเพื่อนก็จะมีแผนกนวด เมื่อกี้เราสัมภาษณ์ร้านประคบแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยโอกาสมาไปสัมภาษณ์รอบหลังนะคะรอบหน้านะคะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศฝั่งนี้กันดีกว่า นะคะ งานเกษตรแฟร์จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเพื่อน ก็ยังเหลือตั้งหลายวันนะคะ พาเดินชมบรรยากาศกันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านอิเล็กทรอนิกส์นะคะเพื่อน ฝั่งนู้นจะเป็นหมวดอาหารนะคะหมวดหมวด โซน เอ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม อิเล็กทรอนิกส์เลยนะคะ นะคะก็จะเป็นเครื่องกลุ่มเครื่องจักรกลก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะรถไฟฟ้า สวัสดีครับ ครับ นี่นะคะเพื่อนรถไฟฟ้า น้องขึ้นไปแล้วไปแล้วนะคะเพื่อน ทดลองขับเหรอ
ครับทดลองขับครับ
ว่า อ่ะไม่ให้แม่นั่งไปด้วย <laughs> จะได้ถ่ายรูปมา
เดี๋ยวก็วนกลับมาแล้ว
เออ เดี๋ยววนกลับมา โอ้เพื่อนเดี๋ยวเราจะจีบรถนั่งไฟฟ้า ลองลองทดลองนั่งอยู่ ได้ไหมเพราะว่ามาจากช่อง รถไฟฟ้านี่ใช้อะไร
ได้ครับ เอาพลังงานแสงอาทิตย์
โอ้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
เป็นเป็นโครงการของช่างยนต์เอามาทดลอง
เอออืม เออ
เดี๋ยวขออนุญาตมา
บริเวณงาน ฝั่งนี้จะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะคะเพื่อนๆถึงจะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ของ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะคะ อ่านี่นะคะ น้องอันนี้อะไรลูก
นะครับ
อันนี้อะไร
อ๋อนี่เป็นอ่าหุ่นยนต์เชื่อมครับ แขนเป็นแขนเชื่อมครับ
มีเป็นตัวไหม <laughs> เนี่ยกลุ่มวิศวกรรมนะเพื่อนมีทุกอย่างเลยนะคะวันนี้ เราไม่ต้องไปหาดู ที่ไหนนะคะ มาดูได้ที่งานเกษตรแฟร์นะคะ ก็จะเห็นนะคะนั้นเลย เรากำลังจะขึ้น จะนั่งได้ไหม อ้าวเราจะทดลองนั่งรถไฟฟ้านะคะเพื่อนพี่มาขึ้นไปกับเรานะคะ ขึ้นไปกับแอดนะคะ ว้าวไปเลยเพื่อน ว้าว นี่เรานั่งอยู่ในรถ เนี่ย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  เนี่ยเรานั่งอยู่ในรถไฟฟ้านะคะเพื่อนเลย นะ เนี่ย โอ้นิ่มดีนะคะ ลูกชายรถนี้คันเท่าไหร่ลูกประมาณ
อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนทำครับ
หรอ
อันนี้โปรเจกต์ของรุ่นน้อง
อ๋อโปรเจกต์รุ่นน้องใช่ไหม โอเคนะคะเพื่อนเดี๋ยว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 ขอนี่ นะเพื่อนๆนี่เรานั่งอยู่บนรถนะคะรถรางนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ว้าวเป็นพนักงานแสงอาทิตย์เนี่ยกับน้องนะคะ น้องเป็นคนขับ น้องพาทดลองขับมานะคะ ว้าวเพื่อนๆสนุกมากเลยอ่าวันนี้คุ้มนะคะเพื่อนๆคุ้มน้องพานั่งเข้ามานี่นะคะ น้องอยู่เอกอะไรนะลูก
ในวิศวกรรมเครื่องกล
วิศวกรรมเครื่องยนต์นะคะเพื่อนๆเครื่องกลนะคะ
เครื่องกล
ปีไหนครับ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งนะครับ
แต่เป็นเทียบโอน
เทียบบนใช่ไหมลูกอ๋อน้องอยู่วิศวกรรมเครื่อง เครื่องกลใช่ไหม
ครับ
เครื่องกลปีหนึ่งนะเพื่อนๆโอ้วันนี้แอดคุ้มค่าเลยนะคะ ได้มานั่งรถรางนะคะเพื่อน เอฟ ซี น้องก็จะเป็นคนขับเดี๋ยวน้องจะพาไปลงไปลงอยู่หน้าตรงนู้นนะลูกเนาะ วันนี้ก็หนูชื่ออะไรบอกชื่อแม่ไหม
ชื่อพีครับ
ชื่อบี
พี
พีเนาะน้องพีนะคะ ก็ขอบคุณน้องพีนะคะ ที่อนุญาตให้กับแม่ตะวันได้มานั่ง รถไฟฟ้าในวันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะเออเป็นครั้งแรกในนี่เลย ที่แม่ตะวันได้มานั่งรถไฟฟ้านะคะเพื่อนว้าวสุดยอดเลยนะคะ วันนี้ ว้าว เราไปกับน้องนะวันนี้น้องมาถึงแล้วนะคะ เออนะคะ ว้าวเป็นอะไรที่นิ่มแล้วก็สุดยอดมากเลยนะคะ ว้าวอ้าวมามาถึงนี้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะผม ครับ ก็น้องก็ อนุญาตให้นั่งแล้วก็ มาในรถนะคะเพื่อนๆ อืม ขอบคุณมากนะคะผม ขอบคุณมากนะลูกขอบคุณครับ ก็ วันนี้ก็ทดลองขับนั่งรถไฟฟ้านะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นิ่มนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้ทดลองนั่งรถไฟฟ้านะคะเพราะน้องทดลองขับให้นั่งดูนะคะก็ อืม นี่นะคะเพื่อนๆเป็นโชคดีของแอดเลยนะคะเพื่อนๆ อืม ใช้พลังงาน แสงอาทิตย์ นะคะเนี่ยนะคะ กลุ่มน้องก็จะขายมี ของนักศึกษาน้องๆก็มีขายน้ำแข็งใสแล้วก็ขายไอติมหลอดด้วยนะคะเพื่อนโอ้ เราอยากเห็นโฉมหน้าไอติมหลอดของน้องจังเลย
ขึ้นมาขนาด
ลูกหลาไอติมหลอดลูกหลาเป็นจังได
ไม้ละห้าบาทครับจะหมดแล้วครับ
โอ้ยเกือบหมดแล้วเพื่อนว่า
สีไหนครับ
มาสีได พระเอกอันนี้คนขายไอติมนะคะ คนขายไอติมนะคะเพื่อนอันละห้าบาทนะคะ
เท่าไหร่นะครับ ครับห้าไม้ยี่
ห้าไม้ยี่สิบด้วยโอ้โหมีโปรโมชั่นด้วยพิเศษด้วยนะคะเพื่อนไหนหน้าตาเป็นยังไงลูกดูซิ
นะครับกำลังละลาย
อ๋อเอาออกจากนี้แล้วก็ต้องไปละลายด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมมันเกาะ
อ๋อ
เกาะกับ
ลูกลูก
เป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอ
ครับผม
อ่าลูกชายเอา
ดีเนาะ ครับผม
เอาให้แม่ แม่กินเยอะไม่ได้นะน้ำแข็งเดี๋ยวจะลองกินแล้วก็จะปิดคลิปนะคะเพื่อน
ครับผม
อยู่ที่ไอติมหลอดนี่แหละวันนี้
แม่เอาสีอะไรครับ
แม่เอา เอาสีไหนสีไหนที่เป็นน้ำหวานอะสี
สีแดงครับ
เขียว สีแดงเอานะคะ เอาสีแดงนะคะ เอาอันเดียวก็พอกินเยอะไม่ได้
นี่ครับ
อ่านะครับเพื่อนๆอ่ะ
ครับ ครับผมเดี๋ยวต้องรอนะครับ
แอดจะทานไอติมหลอดนะคะเพื่อนๆ
ครับไอติมหลอดรสหวานนะครับมาอุดหนุนได้นะครับผม
ครับรสหวานนะคะหนูถือให้แม่ก็ลูกอ่ะ เดี๋ยวถือไว้นั่นแหละเดี๋ยวแม่จะปิดหยุดอยู่ที่ไอติมหลอดนะคะ เดี๋ยวหน้านี้นะคะถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อนๆเราก็พาชมกิจกรรมหลายอย่างของน้องๆจนมาถึงอยู่ที่ไอติมหลอดไม้ละห้าบาทนะคะเพื่อนๆก็ ถ้าเพื่อนๆได้เข้ามาชมคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็ขอตัวลงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
น้องทอนให้แม่ยัง
พอแล้วค่ะ
นะครับ หมูไก่สิมันเหรอ
<laughs> ย้อน ย้อนอดีต
ไอติมหลอดไหมครับ ไอติมหลอดหวานๆเย็นๆชื่นใจชื่นใจนะครับ
เอาแม่ว่าแต่แม่ปิดแล้ว
ปลาหมึกไอติมหลอดไหมปลาหมึกอ่ะ กินปลาหมึกเผ็ดๆกินไอติมหลอดต่อได้เลยนะครับ
ไอติมหลอดนะคะมึงอ่ะ มาย้อนอดีตกันไง <laughs>
ครับผม ยัดมันบานครับด้วยไอติมหลอดนะครับผม ไอติมหลอดไหมครับ ไอติมหลอดไหมครับห้าไม้ยี่